ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ วันนี้ลูกค้ารถ Honda Accord ค่ะ มาเปลี่ยนฟิล์มเก่าออกนะคะ เพราะว่าสภาพหมดอายุแล้วนะคะ แล้วก็ติดใหม่ ลูกค้าเลือกเป็น 3M Ceramic Absolute ค่ะ ตัวนี้มืดนอกสว่างในนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ไม่ค่อยมีผลเกี่ยวกับเรื่องความสว่างนะคะ ลูกค้า แต่พอกลางคืนแล้วเนี่ย ในกรณีที่ไม่มีไฟในบนท้องถนนช่วยนะคะ ก็จะแสงส่องผ่านได้ประมาณ 15% เท่านั้นนะคะ
เอาละหมดเอ้ยเบิ่มโดนกับว่า
นะคะ เดี๋ยวเราปิดประตูให้ดูนะคะ ตอนนี้ข้างหน้าลูกค้าเลือกเบอร์ AS 35รอบคันเลือก AS 15นะคะ ถ้าติดกับไม่ติด ก็จะเห็นความสว่างต่างกันชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราดูจากข้างในนะคะ ข้างในมองออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะสว่างค่ะ
ตื่นเต้นเลย
สว่างเลยนะคะ
ไม่เจอ
แผ่นหน้าลงแล้วนะคะ แผ่นหน้าลงแล้วนะคะ แผ่นข้างเฉพาะประตูบานใหญ่ลงแล้วนะคะ เหลือบานเล็กยังไม่ได้ลงนะคะ ตอนนี้ลอกแล้วก็ลอกเพิ่งเสร็จนะคะ 3M ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ 3M เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะในเรื่องคุณภาพนะคะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่แหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ